สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับก็จะกลับมาทำซีรีส์วัดที่เป็นพิธีดวงเมืองนะครับ ในสมัยของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ก็จะเป็นวัดลอดช่องนะครับ เป็นวัดสุดท้ายนะครับของซีรีส์นี้ จริงๆไม่ใช่สามวัดหรอก สี่วัดนะครับ อันนี้ผมเข้ามาทางด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะแบบถนนแคบๆหน่อยนะ แต่ว่าถามว่ารถเข้าได้เข้าออกได้นะครับ แต่สวนทางกันอาจจะลำบากนิดนึงนะครับ ก็ถ้าเข้ามาให้สะดวกเนี่ยให้เข้ามาด้านหน้านะครับ อย่าเข้ามาด้านหลังเหมือนผมเลย เดี๋ยวผมจะขับรถไปจอดที่ลานด้านหน้านะครับ จะไปดูนะครับ พระอาจารย์นะครับของพระสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ก็คือท่านพระมหาเถรคันฉ่องนั่นเองนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นวัดลอดช่องนะครับ ทางด้านหน้านะ ทางด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูด้านในนะครับของวัดว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็คือถ้าเราเข้ามาถึงแล้วเนี่ยจอดรถเสร็จปุ๊บเราก็จะเจอกับรูปปั้นรูปเหมือนนะครับของพระมหาเถรคันฉ่องนะครับ อยู่ทางด้านหน้านะครับ ด้านตรงนะครับ มองไปตรงๆอย่างนี้ก็จะเจอเลยนะครับ แต่ถ้าเข้ามาเนี่ยผมแนะนำให้ไปทางด้านซ้ายก่อนนะครับ จะมีวิหารเล็กๆอยู่ เดี๋ยวผมจะพาไปดูทางด้านซ้ายก่อนนะครับ ก่อนที่ผมจะขึ้นไปไหว้ท่านพระมหาเถรคันฉ่องด้านบนนะครับ ก็ท่านพระมหาเถรคันฉ่องเนี่ยประวัติความเป็นมาซึ่งหายากมากนะครับ ไม่มีประวัติความเป็นมาที่แน่นอนนะครับ ท่านเองก็แบบเหมือนกับเป็นบุคคลลึกลับคนหนึ่งนะครับ แต่ว่าท่านก็เป็นอาจารย์นะครับของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชของเรา แล้วก็เป็นอาจารย์ของบุเรงนองด้วยนะครับ เหมือนเป็นโหรนะครับ เป็นโหรเป็นที่ปรึกษาเป็นอะไรประมาณนี้นะครับ ของทางบุเรงนองนะครับ แล้วก็จนเมื่อทางบุเรงนองท่านได้สวรรคตนะครับ ก็เหมือนกับมาเป็นที่ปรึกษา เป็นอาจารย์ เป็นผู้ช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ให้กับทางด้านสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ แต่ท่านเนี่ยไม่ใช่ชาวไทยนะครับ ท่านจะเป็นชาวมอญนะครับ ซึ่งประวัติอันเนี้ยผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจริงแท้แน่แค่ไหนนะ แต่ท่านเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับเจ้าพิธีนะครับ ที่ทำพิธีดวงเมืองให้กับที่กรุงศรีอยุธยานะครับ ในสมัยของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ซึ่งที่วัดนี้เนี่ยเขาว่ากันว่าเป็นจุดศูนย์กลางนะครับในการทำพิธี ก็เดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้ท่านก่อนนะครับ อาพอไหว้ท่านเสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูโดยรอบอีกอีกนะครับ เพราะว่านอกจากจุดนี้เนี่ยก็จะมีจุดที่น่าสนใจนะครับ ที่ว่าเป็นจุดที่ทำพิธีนะครับ แล้วตรงจุดนั้นเนี่ยสวย ผมว่าถ้าของเดิมเนี่ยคงจะสวยกว่านี้นะครับ แต่เนื่องด้วยกาลเวลาที่ผ่านมาแล้วก็การ เรียกว่าอะไรดี การล่มสลายของ ของ ของ ของอาณาจักรไปนะครับ แล้วก็ไม่มีใครดูแลบูรณะนะครับ ก็คงเหลืออยู่แค่เท่าที่เราเห็นนะครับ ซึ่งอยุธยาเนี่ยมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมาก การที่อยู่ได้มาถึงขนาดนี้นะครับ ผมว่าเป็นอะไรที่น่าทึ่งพอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราขับรถเข้าไปด้านในกันก่อนดีกว่านะครับ แล้วถ้าใครมาวันธรรมดาเนี่ยก็จะดูโล่งๆหน่อยนะ ถ้ามาเสาร์อาทิตย์ผมว่าคนน่าจะเยอะอยู่พอสมควร แล้วก็เข้ามาเนี่ยเราจะเจอยักษ์อยู่สองตนนะครับ องค์หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ อย่างที่เรารู้จักนะครับ เป็นกายสีแดงนะ ถ้าองค์สีเขียวเนี่ยเราก็จะรู้จักกันในนามท้าวทศรถนะครับ แต่ว่าที่นี่เนี่ยเขาจะเขียนว่าท้าวปยันตรีนะครับ ซึ่งก็มีความแปลกอยู่พอสมควรนะครับ ที่ ที่คิดว่าน่าจะเป็นท้าวทศรถ ท้าวทศรถนะครับ ก็เพราะว่าบทสวดนะครับ เขาจะเขียนว่า โอมศรีทศตทะมหาราชะนะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นบทสวดเดียวกันนะครับ และการกราบไหว้บูชานะครับ ก็ใช้ธูปเก้าดอกนะครับ ในการกราบไหว้บูชาท้าว ท้าวทศรถนะครับ ซึ่ง ซึ่งก็เหมือนกับทั่วไปเนี่ยแหละครับ ผมคิดว่านะ น่าจะเหมือนกับทั่วไปนั่นแหละ <laughs> ประมาณนั้น แต่ว่าถ้าวัดอื่นเนี่ยก็จะกลายเป็นท้าวเวสสุวรรณสององค์อะไรอย่างเงี้ยครับ อยู่ซ้ายขวา โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในโบสถ์กันก่อนดีกว่า สิ่งที่สำคัญเนี่ยคืออยู่จุดนี้แหละครับ ด้านในของโบสถ์นี่แหละครับ ที่ผมบอกว่าสำคัญ สำคัญยังไงน่ะเหรอครับ เดี๋ยวผมจะอ่านตามป้ายที่ติดอยู่ที่ตรงหน้าวัดให้ฟังนะครับ วัดลอดช่องเนี่ยเดิมชื่อว่าวัดมหาเถรคันฉ่องนะครับ จากคำให้การของขุนหลวงหาวัดนะครับ เขียนว่าวัดลอดชองนะครับ อ่า ก็คือ ก็คือชื่อของพระมหาเถรคันฉ่องเนี่ย ตัดไม้เอกออก ซึ่งในสมัยนั้นอาจจะอ่าน อ่านว่าพระมหาเถรคันฉ่องก็ได้นะครับ อาจจะอ่านว่าวัดลอดช่องอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็จากหลักฐานหนังสือประวัติวัดธรรมารามนะครับ เรียกว่าวัดลอดช้องนะครับ ชอชิงไม้โทออ่างงองูนะครับ วัดนี้เนี่ยสร้างในสมัยอยุธยาตอนกลาง ราวพุทธศักราช สองพันสองร้อย และในราวพุทธศักราช สองพันสองร้อยสิบ ได้รับพระราชทานวิสุงคสีมารามนะครับ คือให้มีพระสงฆ์จำพรรษา มีพระอุโบสถนะครับ วิหารหลวงพ่อขาว วิหารพระพุทธโคดม พระพรหมไตรลักษณ์ ศาลาการประเรียน กุฏิทรงไทย หอสวดมนต์ หอระฆัง และชาปนสถาน พระอุโบสถนะครับ มีสถูปเจดีย์ ทรงระฆังฐานย่อเหลี่ยม สันนิษฐานว่าบรรจุอัฐิผู้สร้างวัด จากคำบอกเล่าของผู้สูงวัยนะครับ วัดนี้เนี่ยเป็นวัดศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่เคารพสักการะบูชาของสาธุชนแถวนี้ จากสภาพที่ตั้งวัดนะครับ จะพบว่าวัดนี้เนี่ยอยู่รองถัดมาจากวัดหน้าด่านนะครับ ซึ่งวัดหน้าด่านเนี่ยก็คือวัดเจ้าชายนะครับ วัดประมุข วัดสุเรน และวัดวรเชษฐ์นะครับ จะอยู่ในแนวเดียวกันเป็นเส้นตรงนะครับ เสมือนคอยเฝ้าระวังกรุงศรีอยุธยายามข้าศึกยกมาจากค่ายศรีกุก วัดด่านนะครับ ถัดมา เช่นวัดสนามชัย วัดชัยวัฒนาราม วัดคันฉ่องนะครับ หรือวัดลอดช่องเนี่ย วัดราชพลีนะครับ วัดธรรมาราม และวัดกาล้อง วัดลอดช่องเนี่ยสันนิษฐานว่า พระมหาเถรคันฉ่องนะครับ เป็นผู้สร้างในสมัยอยุธยานะครับ มีวัดที่เกี่ยวข้องกับสมเด็จพระนเรศวรอีกสามวัดก็คือ วัดเจ้าชาย พระเอกาทศรสนะครับ ท่านเป็นผู้สร้าง วัดเชษฐานะครับ สมเด็จพระนเรศวรเป็นผู้สร้าง และอีกวัดหนึ่งเป็นวัดของพระอาจารย์สมเด็จพระนเรศวร ชื่อพระมหาเถรคันฉ่องนะครับ ก็คือวัดนี้นี่เองนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกก็คือสามวัดเนี่ยจะกลายเป็นวัดที่เป็นจุดศูนย์กลางนะครับของการทำพิธีดวงเมือง วัดนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าเขาจะทำพิธีเหมือนกับจุดพลุเหมือนอะไรอย่างนี้นะครับ ทำเป็นสามเหลี่ยม แล้วก็ตัววัดตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดศูนย์กลางในการ เอ่อ เริ่มพิธี ซึ่งในตำนานเนี่ยเขาบอกว่าเริ่มพิธีพร้อมกันสามวัด ก็คือวัดวรเชษฐ์ วัดเจ้าชายนะครับ แล้วก็วัดลอดช่องแห่งนี้นะครับ การทำพิธีดวงเมืองนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้แหละ ซึ่งผมว่านะครับ ถ้าใครเชื่อนะ ผมว่าก็เชื่อนะครับ ถ้าใครไม่เชื่อก็ไม่เชื่อนะครับ สำหรับส่วนตัวผมนะ ผมเชื่อว่าการทำพิธีดวงเมืองนะครับ ที่ ที่ ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ย ผมว่ามันมีอยู่จริง แต่แค่ว่าไม่ใช่จะทำให้อยู่รอดปลอดภัยได้ทั้งหมด ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการกระทำของเรานะครับ การกระทำของทุกคนเนี่ยช่วยให้เมืองเนี่ยอยู่รอดปลอดภัยนะครับ คือคนเราต้องสามัคคีกันนั่นเองเนี่ยแหละครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาดูรอบๆวัดไปเรื่อยๆนะครับ ว่าในรอบๆวัดมีอะไรบ้างนะครับ แต่ผมชอบนะที่วัดนี้ตรงที่ว่ามีทั้งของเก่าแล้วก็การแกะสลักไม้นะครับ ที่เป็นพระประจำวันเกิดนะครับ ทั้งเจ็ดองค์นะครับ ซึ่งมีครบเลย แล้วก็พระศิลาขาวที่เป็นพระเนี่ย เป็นพระโบราณเนี่ย ซึ่งสวยนะครับ ผมชอบนะ ศิลปะของที่นี่ก็มีหลายรูปแบบนะครับ มีทั้งของอยุธยา ทั้งของมอญนะครับ แล้วก็มีทั้งของใหม่ที่เอามาทำให้มันดูเป็นโบราณนะครับ ก็ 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 ก็โอเคนะครับ ภายนอกเนี่ยเหมือนไม่มีอะไรนะครับ แต่เข้ามาภายในเนี่ย โอ้โห มีเยอะแยะเลย และสิ่งหนึ่งนะครับที่ไม่ควรพลาดนะครับในการมาวัดนี้นะครับ ก็คือสายมูนะครับ สายมูเนี่ยควรจะมาวัดนี้เพราะว่าการที่มาวัดนี้เนี่ยแล้วของานขอเงินขอโชคลาภอะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสได้สูงนะครับ ผมเห็นคนมาขอเยอะนะครับ แล้วก็ ซึ่งที่นี่เนี่ยเป็นพิธีดวงเมือง ผมเชื่อนะว่าที่นี่ทำพิธีดวงเมือง และการที่ผมเชื่อแบบนั้นเนี่ยผมคิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่เนี่ยจะช่วยนะครับในเรื่องการของานนะ แต่ขอแล้วเนี่ยของานหรือขอโชคลาภอะไรอย่างเงี้ยควรทำนะครับ ไม่ใช่ว่าของานของเงิน ขอให้มีงานขอให้มีเงินแล้วคุณไม่ทำงานเนี่ย มันก็ไม่มีประโยชน์นะครับ <laughs> ขอแล้วก็ทำด้วยนะครับ กรุณาทำด้วยนะครับ สายมูทั้งหลาย ไม่ใช่ว่าขอเงินขอให้ถูกหวยแล้วท่านไม่ซื้อหวย ท่านก็ไม่มีวันถูกหวยนะครับ เป็นเช่นนั้นแหละ <laughs> โอเคครับ ก็ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นวัดลอดช่องนะครับ อย่างที่ทุกท่านเห็นมีความสวยงามนะครับ ของธรรมชาติแล้วก็ศิลปะในสมัยก่อนนะครับ ผมว่าคนที่จะมาที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่นะ ถ่ายรูปตรงสระด้านหลังนะครับ ตรงใกล้ๆโบสถ์นะ มีเยอะเลย เพราะว่าผมเห็นรูปถ่ายตรงนั้นนะเยอะมาก วิวตรงนั้นสวย ผมบอกได้เลย เพราะผมก็ชอบวิวตรงนั้นเหมือนกัน โอเค ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้ามีวัดไหนใหม่ๆ หรือมีวัดไหนที่เป็นสายมูนะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูด้วย แล้วก็จะพาทุกคนไปดูวัดทั่วประเทศให้ได้เลย ผมตั้งใจไว้แล้วว่าจะทำวัดทั่วประเทศให้ได้ ทั้งหมด หนึ่งหมื่น กว่าวัดนะครับ จะพยายามตามนั้นนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ โชคดีมีความสุขมากๆนะครับ สาธุ